มาถึงช่วงเจษฎาบอกต่อในวันนี้ครับคุณบอยเจษฎาจะพาเราไปเที่ยว ปลดล็อกกันนิดนึงเนาะ
ครับ
พาไปเที่ยวใกล้ๆแล้วกันที่ศรีราชาชลบุรีที่นี่คือวัดเขาตะแบกครับที่นี่ธรรมชาติโอบล้อมจริงๆครับคุณผู้ชมครับร่มรื่นมากแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่คุณบอยจะพาไปเที่ยวในวันนี้คือสกายวอล์คครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเข้าไปสัมผัสบรรยากาศในมุมสูงในมุมที่แปลกตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับไปติดตามจากคุณบอยเจษฎาในช่วงเจษฎาบอกต่อกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับเจษฎาบอกต่อวันนี้ผมมีเป้าหมายใหม่ของการเดินทางหรือว่า New Destination สำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวมาฝากกันที่นี่ฮะไม่ไกลจากกรุงเทพอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับอยู่ที่วัดเขาตะแบกที่นี่ก็จะมีความเป็นธรรมชาตินอกจากจะไหว้พระขอพรแล้วยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะพามาดูอันซีนสุดๆครับ เหมือนอยู่ในดงริบบิ้นฮะอู้นู่นสุดลูกหูลูกตาสุดนู่นเลยฮะตีนเขานู่นเลยครับ อันนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายของเราเป้าหมายของเราจริงๆแล้วอยู่จุดนู้นครับ แต่ก่อนที่เราจะได้สัมผัสธรรมชาติแบบ360องศานะครับเราจะต้องใช้การเดินเท้าไปอีกเกือบ2 กิโลด้วยกันครับสู้ๆมา ถามก่อนพูดคุยเพื่อความมั่นใจรับน้ำหนักผมได้ใช่ไหม
ครับผม ได้ครับผม
ได้ประมาณสักกี่กิโลเนี่ย
1,200 กิโลต่อหนึ่งช่องครับ
โอ้ตันกว่าๆ
ใช่ครับผม
อุ่นใจต่อช่องนะ
ต่อช่องครับผม
ครับเดี๋ยวถามหน่อยทำไมวัดเขาตะแบกที่นี่ถึงต้องทำเป็นสกายวอล์กที่เป็นกระจกแบบนี้ด้วยพี่
อ๋อเพื่อไปเชื่อมต่อกับฐานพระฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อลูกฐานพระ
จะให้นักท่องเที่ยวเวลาพระเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้นักท่องเที่ยวแปะทองได้เลยครับ
ฮะ ครับผม ระยะทางของสะพานนี้ยาวประมาณสักกี่เมตรฮะ
ประมาณ265 เมตรครับ
265แล้วช่วงของกระจกล่ะฮะถ้าเป็นช่วงนี้
50 เมตรครับ
50 เมตร
ใช่ครับผม
อ๋อ 50 เมตรก็คือคุณผู้ชมตอนเราเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเสียค่าบัตรคนละ 40 บาท
ใช่ครับผมใช่ครับ
จริงๆ40 บาทนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับพี่
หนึ่งนะครับวัตถุประสงค์นะครับผม หนึ่งค่าซักถุงเท้า
ครับ
สองค่าโครงสร้างสะพาน สาม เพื่อเอาเงินจุดนี้ไปสร้างหลวงพ่อโสธรครับผม
อ๋อครับผม
ใช่ครับ
ถามว่าค่าซักถุงเท้าคืออะไรถ้าเกิดดูเท้าผมนี่
นี่ครับผม
คือทุกคนจะต้องใส่ถุงเท้าแบบนี้
ใช่ครับผม
เพื่ออะไรครับพี่โอ
กันพื้นเป็นรอยครับผมกันพื้นกระจกนะครับผม
มุมนี้เรามองได้แบบ360 องศาพี่โอนะ
ใช่ครับผม
ฮะส่วนใหญ่ที่นี่เขาเปิดปิดกี่โมงยังไงครับ
ก็ เปิด8 โมงเช้า
ครับ
ปิดด้านล่างนะครับปิด5 โมงเย็น
ครับ
คือว่านักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาก่อน5 โมงเย็นเรารอรับจนหมด
แล้วก็รอบนึงนี่อยู่ได้ประมาณสักกี่นาทีพี่
ไม่จำกัดเวลาครับผม
อ๋อถ้าคุณยังสนุกยังถ่ายรูปไม่เสร็จก็ ยาวๆเลย
อยู่ได้เลยครับผม
แต่ช่วงหนึ่งก็ประมาณ30ประมาณนี้
ใช่ครับ
นะฮะคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาท้าความเสียวแบบนี้ก็มาได้ที่สำคัญเนี่ยมาได้สัมผัสธรรมชาติแถมได้บุญด้วยนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหนะฮะสวยงามเนาะ
น่าสนใจ
ใช่ใกล้ชิดธรรมชาติมาก
คุณเอกสนใจไหม
น่าสนใจไม่ไกลด้วย
ไป อืม
ไม่ไกลด้วย
นะฮะไป
ค่ะ
ไอตอนเดินทางจากกรุงเทพไปศรีราชาไม่ไกลหรอก
ท่องเที่ยวกันได้ ครับ
ไม่ไกล
แต่ตอนเดินขึ้นไปอะไกลมากนะ
2
จา
2 กิโล
กิโลเมตร
กวัดขึ้นไปสะพานกระจกใช่ไหมฮะ
2 กิโลเมตรอืม
ประมาณสัก 2 กิโล
ค่ะ
ออกกำลังกายนะ
อ้าวก็ไปท่องเที่ยวกันได้ขอบคุณคุณบอยด้วยนะครับ
ค่ะ